ช่วงที่เราทำหน้าอกครั้งแรกนะคะ ก็จะต้องมีการพันผ้าไว้สักประมาณหนึ่งเดือนนี่คือคุณหมอแนะนำแต่ว่าเราจะต้องถอดผ้าเพื่อที่จะเช็ดตัวนะคะ อยู่ประมาณ วันละครั้งว่าอาจจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะ ผ้าที่คุณหมอให้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนผ้าแบบนี้ อันนี้คุณหมอพันให้ตั้งแต่วันแรกที่ทำเลยนะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณเมตรครึ่งนะคะ ความกว้างนะคะอยู่ประมาณสี่นิ้ว หรือประมาณสิบเซนนะคะ เป็นผ้าที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่น อันนี้คือคุณหมอจะพันมาให้สองจะให้มาสองผืน รวมทั้งเขาเรียก อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เหมือนกับแบบเป็นตัวล็อกผ้านะคะ ตัวล็อกผ้าแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีฟันแบบ ฟันแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้าง เนี่ยค่ะ อันนี้คือสำหรับตัวอย่างนะคะ อันนี้คือผมเหลือแค่ตัวเดียว คุณหมอจะให้มาทั้งสี่ตัว เพราะว่าเราจะพันสองผืนนะคะ ก็คือผืนละสองตัว พันรอบแรกที่ที่หมอเขาแนะนำมานะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยว <laughs> ไม่อยากโปนะคะ ก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยจะพันคล้ายๆกัน แต่จริงๆเราก็สามารถที่จะพันได้ทั้งรอบหน้าอกหรือว่าแบบข้างใต้ด้วยนะคะ ที่การพันก็ง่ายๆค่ะ วันนี้เป็นอาทิตย์ที่สามแล้วนะคะ ที่ที่ผมหลังจากทำหน้าอกมาก็คือเราสามารถขยับแขนอะไรได้เรียบร้อย แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะมีอาการแบบตึงหน่อย อาจจะแบบไม่สามารถขยับแขนได้เยอะ แต่ว่าเป็นแล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่กรณีไปผ้านะคะ เราก็จะ พันแบบนี้นะคะ อันนี้คุณหมอเขาก็จะมีวิดีโอให้ให้เราดูอยู่นะคะสำหรับคนที่ทำหน้าอกเสร็จแล้ว อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาศัยว่าเราถนัดแบบนี้นะคะ ก็จะมีการ position ผ้าหรือวางผ้าประมาณนี้นะคะ เพื่อที่เราจะดึง ให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมามาปิดมาปิดนมอีกข้างหนึ่งนะคะ หรือว่าคุณสามารถที่จะ พันข้างล่างก่อน หรือจะพันตรงกลางนะคะ ก็ขยับผ้า คือจริงๆแล้วมันไม่ยากนะคะ ก็เอาเป็นว่าผมพันตรงกลางแล้วเดี๋ยวเราจะพันข้างล่างนิดนึงนะคะ อาจจะเอียงซ้ายเอียงขวาก็แล้วแต่ นะคะ ตรงนี้ก็เอามือล็อกไว้ก่อนนะคะ ล็อกไว้แบบนี้ก่อน หลังจากนั้นเราก็ไปเลยค่ะ วนเลยค่ะ จริงๆช่วงแรกๆก็จะต้องมีผู้ช่วยหน่อยนะคะ แต่นี่เมื่อแขนเราขยับได้แล้ว เราก็ทำเองได้นะคะ ความแน่นของผ้าก็ ก็แล้วแต่ถนัดนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามัน แน่นไปหายใจไม่ออกก็ขยับนะคะ เราก็จะเหลือผ้าประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวตัวแม็กติดเนี่ย เราก็จะติดด้านข้างนะคะ หรือว่าเดี๋ยวขยับผ้าอีกนิดนึงก็ขยับได้นะคะ เราอยากจะปิดแผลเราก็ต้อง เอาไว้ด้านล่างหน่อยหนึ่งนะคะ ทำแน่นกว่านี้ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวจะหายใจไม่ออกนะคะ จะปิดข้างบนอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ แล้วแต่ความสะดวก นะคะ ผ้าก็จะพอดีนะคะ ความยาว มันเมตรครึ่งนะคะ แล้วสำหรับไอตัวแม็กตัวฟันนี่ก็ ติดเลยนะคะ แล้วก็ ความ ความแน่นก็ แล้วแต่นะคะ จริงๆมันน่าจะมีอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเราก็ติดนะคะ เกาะไว้กับผ้าผืนที่เราจะ ตรงตรงสิ้นสุดของผ้านี่นะคะ เกาะตัวนี้แล้วก็ไปเกาะผ้าที่เราเบสไว้ก่อนนะคะ ก็จริงๆก็มีสองตัวแต่ว่าหายนะคะ หล่นหายเราก็เลยหาไม่เจอ จะประมาณนี้นะคะ คือ เราจะต้องพันไว้ประมาณ เป็นเดือน แต่ถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกว่าแบบเอออยากจะถอดให้หน้าอกได้รับลมบ้าง หรือว่าเรารู้สึกว่าเราแน่นมาทั้งวันหายใจไม่ออกแล้วเราอยากจะปล่อยก็สามารถทำได้นะคะ ด้านหน้าด้านหลัง นะคะ เราต้องดูแล เรื่องของความสะอาดด้วยนะ ผ้านี่เราสามารถที่จะไปพบกับคุณหมอแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเรา ไม่อยากจะไปหาคุณหมอบ่อยก็ซักก็ได้นะ เพราะว่ามีอยู่สองผืนที่คุณหมอให้นะคะ หรือจะขอสแปร์มาก็ได้ อันนี้ก็ก็ได้นะคะ อยากมีหน้าอกสวยๆก็ต้องก็ต้องขยันดูแลหน่อยนะคะ